เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า อิฐวันละก้อน แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง มีเด็กชายสองคนพี่น้องได้รับมอบหมายงานงานหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำมัน เมื่อพ่อของพวกเขานั้น อยู่ๆก็ตัดสินใจทุบกำแพงที่ร้านเบเกอรี่ของตนเองทิ้ง เขาบอกให้ลูกทั้งสองคนช่วยกันก่อร่างสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ เมื่อพี่ชายคนโตได้ยินดังนั้น เขาจึงประท้วงพ่อของเขาว่า พ่อครับผมจะสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ได้ยังไงกัน พวกผมยังเด็กอยู่เลยนะฮะ แต่ผู้เป็นพ่อก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ให้พวกเขานั้นก่อร่างสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ ด้วยความเด็ดเดี่ยวของผู้เป็นพ่อ สองพี่น้องจึงจำใจต้องทำมัน ทุกวันหลังเลิกเรียน สองพี่น้องจะไปที่ร้านเบเกอรี่ของพ่อ เพื่อทำการผสมปูนและก่ออิฐไปทีละก้อนทีละก้อน ทีละก้อน แรกๆก็ทำผิดทำถูก ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ต้องแก้งานกันไป แต่พวกเขานั้นก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปทุกวัน จนเวลาผ่านไป กำแพงก็ค่อยๆสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาทำแบบนี้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ผสมปูน วางอิฐไปวันละก้อน จนเวลาผ่านไป1 ปี ซึ่งเป็นวันที่พวกเขาสองพี่น้องนั้น ได้วางอิฐเป็นก้อนสุดท้าย เมื่อเห็นลูกๆของตนได้วางอิฐเป็นก้อนสุดท้าย พ่อก็เดินออกมาจากร้านเบเกอรี่ และหันมาพูดกับพี่ชายคนโตว่า จากนี้ไป อย่ามาบอกพ่ออีกนะ ว่าแกทำอะไรไม่ได้นะ คนเราตั้งใจทำอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ แม้มันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นก็ตาม แม้มันอาจจะสำเร็จช้ากว่าคนอื่นก็ตามที พอพูดเสร็จแล้ว พ่อก็เดินกลับเข้าร้านไป เวลาผ่านไปหลายสิบปี แต่พี่ชายคนโตซึ่งตอนนี้เป็นผู้ใหญ่และมีครอบครัวแล้ว เขายังคงจำเหตุการณ์นี้ได้ไม่ลืม บทเรียนชีวิตที่เขาได้จากพ่อ และบทเรียนชีวิตนี้เองได้เปลี่ยนและพลิกชีวิตของเขาให้ประสบความสำเร็จได้ วันหนึ่ง เขาบอกกับลูกๆว่า เวลาที่เราจะลงมือทำสิ่งใด เราไม่ควรเริ่มต้นด้วยการบอกกับตัวเองว่า ฉันจะสร้างกำแพงที่ดีที่สุดที่ไม่มีใครเทียบได้ กำแพงที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือ การที่เราบอกกับตัวเองว่า ฉันจะวางอิฐก้อนที่อยู่ในมือของฉันนี้ ให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวัน โดยทำสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ ยอมรับความจริง ณ ตอนนี้ที่เราสามารถทำได้ ไม่ใช่มัวแต่เพ้อฝันถึงกำแพงที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ ลงมือทำไปทีละขั้น ทีละตอน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทำสิ่งที่เราทำได้ให้ออกมาดีที่สุด ไม่นานเราก็จะก่อกำแพงของเราได้สำเร็จ บทเรียนอันล้ำค่านี้ทำให้ชายคนนี้ก้าวไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ บทเรียนชีวิตจากอิฐวันละก้อนทำให้เขานั้นได้กลายเป็นวิล สมิธ นักแสดงฮอลลีวูดที่ประสบความสำเร็จระดับโลก และเรื่องราวของวิล สมิธบอกข้อคิดหนึ่งกับเราว่า การที่คนเรานั้นมีภาพฝัน ภาพความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใด มันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรานั้นมีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมาย และมีความมุ่งมั่นมากขึ้น แต่เราควรเก็บเป้าหมายของเรา ภาพฝันเอาไว้ในใจ และจงเริ่มต้นด้วยการบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะวางอิฐหนึ่งก้อนที่อยู่ในมือของฉัน ให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้สิ่งที่มีค่าและความสำเร็จ ไม่ใช่จะได้มาอย่างง่ายดาย คนเราต้องเรียนรู้ที่จะอดทน ฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาต่างๆ ความยากลำบากที่เราพบเจอ สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆทำให้เรานั้นเติบโตขึ้น เราไม่จำเป็นต้องรีบเร่งจังหวะชีวิตของเราตามค่านิยมต่างๆ เพียงแค่เรารู้จังหวะของตนเอง การที่เราลงมือทำแล้วผลลัพธ์นั้นออกมาน้อยกว่าที่เราคาดหวัง ก็ยังดีกว่าการที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลย วันนี้เริ่มก่ออิฐก้อนแรกของคุณ แล้ววันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาวางก้อนที่สอง แล้ววันถัดไปก็วางอิฐก้อนที่สามและก้อนที่สี่ เพราะเราไม่สามารถก่ออิฐแถวบนสุดได้ โดยที่เราไม่ก่อแถวล่างสุดก่อน อิฐวันละก้อนคือการก่อร่างอย่างมั่นคง อิฐวันละก้อนคือความเสถียรภาพและธรรมชาติของชีวิต วันนี้เราทำดีแล้ว พรุ่งนี้ก็ทำให้ดีขึ้นอีก ถ้าทำแบบนี้ได้ทุกวัน วันแล้ววันเล่า สักวันเราก็จะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในแบบที่เราต้องการได้ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ